Animation ปะทะ Physics คลิปนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคลิปใหม่ที่อลันเบเกอร์เนี่ยได้ทำการลงไป โดยคลิปนี้เนี่ยก็แน่นอนว่ามีหลายคนเนี่ยที่ไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ซึ่งผมเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน แต่ยังไงก็ตามฮะในคลิปนี้เราจะมาอธิบายกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นในนี้บ้าง อย่างเช่นทำไม Second Coming เนี่ยถึงมี สอง ตัวทำไม Second Coming ถึงใส่หมวก รวมถึงใน Animation ปะทะ Physics เนี่ย Second Coming เนี่ยต้องการที่จะทำอะไรกันแน่ แล้วก็ผมขอบอกไว้ตรงนี้ก่อนเลยนะฮะว่าถ้าเกิดในคลิปนี้เนี่ยผมพูดอะไรกากๆเกี่ยวกับฟิสิกส์หรือว่าผมพูดอะไรไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับฟิสิกส์เนี่ยก็ได้โปรดอย่าโกรธผมเลยนะผมยังไม่ได้เรียนฟิสิกส์เคมีหรือแม้แต่ชีววิทยาอ๋อแล้วก็ข้อมูลต่างๆของคลิปนี้นะฮะได้มาจากวิกิแฟนดอมรวมถึงคลิป reaction และ reference ของต่างประเทศนะฮะ Animation ปะทะ Physics นะฮะโดย Animation ปะทะ Physics เนี่ยถูกปล่อยในวันที่ เก้า เดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะ โดยสำหรับ thumbnail หรือหน้าปกของตอนนี้นะจะมีอยู่ด้วยกัน หก แบบ แบบแรกคือแบบ Original แบบที่ สอง คือแบบ Reaction thumbnail Original ที่โดนลบ แล้วก็อีกอันหนึ่ง thumbnail Reaction ที่โดนลบอันที่ หนึ่ง แล้วก็อันที่ สอง โดยเรื่องย่อหรือพล็อตของตอนนี้นะฮะ ในคลิป Animation ปะทะ Physics เนี่ยจะเป็นเรื่องราวต่อจากคลิป Animation versus Math ในทันที โดยสิ่งที่ Second Coming เนี่ยต้องทำใน Animation versus Physics เนี่ยก็ยังคงเป็นเป้าหมายเดิมจากคลิป Animation versus Math นะฮะ ซึ่งนั่นก็คือการหาทางออกนั่นเอง ซึ่งใช่ฮะ มันฟังดูง่ายมาก แต่เนื้อหาในคลิปมันไม่ง่ายไง แล้วก็ปัจจุบันนี้นะฮะ Animation versus Physics และ versus Math เนี่ย ปัจจุบันนี้เนี่ยกลายเป็นซีรีส์ใหม่ไปแล้วนะ ก็คือ Animation ปะทะ Education ซึ่งจะมี Second Coming เป็นตัวหลักนะ จะไม่มีแก๊ง Power Ranger หรือพวก The Dark Lord เอาละฮะ ก็จะเป็นยังไงกับคลิปนี้ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า ตอนตอนนี้จะเปิดมาด้วย Second Coming ที่ลอยเคว้งอยู่กลางอวกาศ ซึ่ง Second Coming คนนี้นะก็ยังคงมีองค์ความรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับ Animation versus Math ซึ่ง Second Coming หลังจากที่ลอยมานานเนี่ยตัวของเขาก็ได้เจอกับพื้น ซึ่งพื้นที่นี่เนี่ยก็เป็นสีขาวโพลน ซึ่ง Second Coming เนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองเนี่ยมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง Second Coming เนี่ยจึงกะที่จะลองสำรวจดู ซึ่งในตอนที่เขาเดินเนี่ยก็ได้มีเส้น distance ขึ้น โดยเจ้า distance เนี่ยก็คือระยะทางนะฮะ โดยเจ้าเส้น distance เนี่ยในคลิปนี้เนี่ยมันมีหน้าที่ในการวัดระยะทางของ Second Coming ตั้งแต่จุดที่เขาเนี่ยตกลงมาครั้งแรกจนถึงจุดปัจจุบันที่เขาอยู่นะฮะ ต่อมา Second Coming เนี่ยก็ลองเดินกลับมาในจุดแรกดู จนกระทั่งบนหัวของ Second Coming เนี่ยมีคำว่า velocity ขึ้น โดยเจ้า velocity เนี่ยในคลิปนี้มันจะมีไว้บอกความเร็ว หรือแม้แต่ระยะทางที่วัดหรือครอบคลุมด้วยหน่วยของเวลาซึ่งนั่นทำให้ Second Coming เนี่ยเริ่มเข้าใจแล้วว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในโลกของฟิสิกส์ ซึ่งต่อจากนั้นเนี่ย Second Coming ก็ลองสำรวจด้วยการจิ้มนู่นจิ้มนี่ไปเรื่อยๆ จนเขาเนี่ยได้ไปเจอกับ displacement displacement นี่คือให้อธิบายง่ายๆก็คือ จะเป็นการบอกการเคลื่อนย้ายของบางสิ่งบางอย่างที่มีความยาวเป็นระยะทางที่สั้นที่สุดจากจุดเริ่มต้น ซึ่ง Second Coming เนี่ยตัวของเขาก็งงฮะ ซึ่งผมก็งงเหมือนกัน ซึ่งต่อมาสิ่งที่ Second Coming เลือกที่จะทำนั้นก็คือการเพิ่มค่า velocity หรือภาษาบ้านๆนั่นคือเขาเนี่ยจะเร่งความเร็วของตัวของเขา หรือก็คือการเพิ่มค่า acceleration นั่นเอง ซึ่งในจุดนี้ถ้าเกิดทุกคนเนี่ยสังเกตดีๆก็จะเห็นว่า Second Coming เนี่ยมึงวิ่ง สิบ เมตรต่อวินาทีหรือ สามสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงโคตรบ้า ต่อมาฮะก็ได้มีวัตถุทรงกลมบางอย่างตกมาหา Second Coming ทำให้ Second Coming เนี่ยได้เรียนรู้เรื่อง mass หรือมวล ซึ่งเจ้านี่จะเป็นตัววัดน้ำหนักและแรง ซึ่ง Second Coming เนี่ยก็ได้ทำการลองโยนมาเล่นดู ซึ่งไอ้เจ้าลูกบอลอันนี้ที่เขาได้มาเนี่ยมันสามารถเด้งได้ เขาเนี่ยจึงได้ทำการลองโยนมันกับพื้นแรงๆดู และเจ้าลูกบอลนั้นเนี่ยก็ไปตกอยู่ที่พื้นแปลกๆ ซึ่งไอ้เจ้าพื้นนั้นเนี่ยแท้จริงแล้วมันก็คือบ่อน้ำแข็ง ซึ่งนั่นเนี่ยมันก็ทำให้เราเข้าเรื่อง friction หรือแรงเสี่ยงทานในทันที ซึ่ง Second Coming ที่พยายามเดินออกเนี่ยก็ไม่สามารถเดินออกได้ซะด้วย ซึ่งด้วยความที่จุดนี้เนี่ยมันมีแรงเสี่ยงทานอยู่ที่ศูนย์ทำให้มันเนี่ยเป็นไปไม่ได้ที่จะเดินออกจากจุดนี้ แต่ก็โชคดีของ Second Coming ที่อยู่เนี่ยก็มีเชือกจากที่ไหนก็ไม่รู้มาให้ Second Coming ใช้ ต่อมาเราก็จะมาเข้าสู่เรื่องโมเมนตัมกัน Second Coming ได้ทำการเอาเชือกผูกกับลูกบอล แล้วก็ได้ทำการเริ่มกระบวนการ precession หรือก็คือการหมุนของวัตถุที่อยู่รอบแกนกลาง โดยแกนในการหมุนเนี่ยจะเป็นวงกลม โดยวัตถุเนี่ยจะเป็นลูกบอล ส่วนเชือกหรือ Second Coming เนี่ยจะเป็นแกนกลาง ซึ่งด้วยความที่ Second Coming เนี่ยทำแบบนี้พร้อมกับพื้นที่เป็นพื้นน้ำแข็งเนี่ยทำให้ Second Coming เนี่ยสามารถขยับตัวได้ในที่สุด อันนี้ก็เวอร์ไป ต่อมาเมื่อ Second Coming เนี่ยขยับตัวไปเรื่อยๆเขาเนี่ยก็ได้มาเจอกับด่านต่อไป โดยในด่านนี้เนี่ยก็จะมีพื้นน้ำแข็ง ลูกบอลขนาดใหญ่ ต้นไม้ และเชือกที่อยู่ฝั่งตรงข้าม โดย Second Coming เนี่ยสิ่งที่เขาเลือกที่จะทำเนี่ยก็คือการผลักลูกบอลเนี่ยไปยังฝั่งตรงข้าม ซึ่งมันเนี่ยก็ได้สร้าง kinetic energy โดยจะ energy หรือพลังงานนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อวัตถุเนี่ยมีการเคลื่อนที่ ซึ่งจากที่ลูกบอลเนี่ยมาถึงฝั่งตรงข้ามแล้วเจ้าลูกบอลเนี่ยมันก็หยุดอยู่กับที่ ซึ่งนั่นเนี่ยก็ทำให้ kinetic energy แปลเปลี่ยนเป็น potential energy ซึ่งก็แน่นอนว่า Second Coming เนี่ยจำเป็นที่ต้องไปเอาเชือกที่ฝั่งนั้น เขาเนี่ยจึงได้ทำการเลือกที่จะใช้หลักการเดียวกับเจ้าลูกบอลนั้นๆจนตัวของเขาเนี่ยสามารถข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเพื่อไปเอาเชือกที่ยาวกว่าได้ในที่สุด ต่อมาตัวของ Second Coming เนี่ยก็ได้เหลือบไปเห็นจรวดที่อยู่ด้านบนของเขา เขาเนี่ยจึงมีแผนที่จะขึ้นไปเพื่อใช้เจ้านั่นเนี่ยในการเดินทาง Second Coming เนี่ยได้ทำการผูกเชือกที่เขาได้มากับลูกบอลแล้วก็ขึ้นไปบนต้นไม้ ซึ่งในการขึ้นไปเนี่ย Second Coming เนี่ยการจะใช้หลักการ precession อีกครั้ง แต่ในรอบนี้ตัวของต้นไม้เนี่ยจะเป็นแกนกลางและตัวของเขาเนี่ยจะเป็นวัตถุแทน ซึ่งก็ดูเหมือนว่าแผนนี้ของ Second Coming เนี่ยจะสามารถใช้ได้ผลนะนะ ตัว Second Coming เนี่ยสามารถขึ้นไปบนจรวดได้สำเร็จ และตัวของ Second Coming เนี่ยก็ได้ทำการ standby และทำการสตาร์ทมันออกไป ซึ่งในขณะที่เจ้าจรวดนี้เนี่ยกำลังทำงานอยู่มันเนี่ยก็ได้มีค่า thrust ขึ้น ซึ่งเจ้าค่า thrust อันนี้เนี่ยตัวมันเนี่ยก็จะมีไว้บอกแรงดันหรือแรงผลัก ซึ่งเจ้านี่เนี่ยสามารถทำให้วัตถุต่างๆเนี่ยสามารถเคลื่อนที่บนอากาศได้ ซึ่งใน Animation Physics เนี่ยเจ้านี่เนี่ยก็มีประโยชน์มากๆ ต่อมา Second Coming เนี่ยก็ได้ทำการใส่หมวกบางอย่างที่เขาเนี่ยได้เจอกลางอวกาศ ก่อนที่ Second Coming เนี่ยจะทำการเริ่มออกเดินทางไปยังแสงประหลาด ซึ่งระหว่างทางเราก็จะได้เห็นกับ Lorentz Factor ซึ่งนี่เนี่ยก็คือปริมาณที่แสดงให้เห็นถึงการวัดเวลา ความยาวและความสามารถทางกายภาพอื่นๆว่าเปลี่ยนแปลงไปมากแค่ไหนสำหรับวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่อยู่ในตอนนั้นนะนะ ซึ่งต่อมาหลังจากที่ Second Coming เนี่ยกำลังบินอยู่เขาเนี่ยก็ได้ไปเจอกับไฟฉาย ซึ่งนั่นนะก็จะทำให้ Second Coming เนี่ยได้เรียนรู้เกี่ยวกับ Speed of Light ความเร็วของแสง Wave Front การสั่นสะเทือนของคลื่นที่อยู่ใน phase เดียวกัน Reflection การสะท้อนของแสง รวมถึง Second Coming เนี่ยก็ได้รู้ถึง option เสริมของไฟฉายอันนี้ ที่ไฟฉายอันนี้เนี่ยสามารถเปลี่ยนสีได้ ต่อมา Second Coming เนี่ยก็ได้ไปเจอกับระบบสุริยะหรือ Solar System ซึ่ง Second Coming เนี่ยก็เกือบไปชนกับดาวที่อยู่แถวนั้น แต่ก็โชคดีที่ Second Coming เนี่ยสามารถหักหลบได้ด้วยการใช้ gravitational assistance หรือก็คือวิธีในการใช้แรงโน้มถ่วงของดาวนั้นๆเนี่ยในการเหวี่ยงยานอวกาศออกไป ซึ่งยานนั้นก็จะไปตามทิศทางของดาวนั้นๆ ซึ่งวิธีนี้จะสามารถเพิ่มความเร็วให้กับยานของเราได้อีกด้วย โดย The Second Coming เนี่ยได้ทำการใช้วิธีนี้ไปอีก สอง ครั้ง ซึ่งนั่นน่ะมันก็ทำให้ยานของ Second Coming เนี่ยเร็วขึ้นแบบเห็นได้ชัด ต่อมาตัวของ Second Coming เนี่ยก็ไปเจอกับดวงอาทิตย์เข้า ซึ่งนั่นก็ทำให้ตัวของเขาเนี่ยตัดสินใจที่จะไปปั๊มความเร็วกับดวงอาทิตย์ซะเลย ซึ่งนั่นก็ทำให้ Second Coming เนี่ยก็ได้หมุนวนรอบดวงอาทิตย์หลายครั้ง ซึ่งนั่นก็ทำให้ค่า velocity เนี่ยมันสูงขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งนั่นมันก็ทำให้ยานของ Second Coming เนี่ยสามารถพุ่งออกมาจาก Solar System ได้ ต่อมาในขณะที่เขาเนี่ยกำลังบินอยู่ Second Coming เนี่ยก็ได้เจอกับแม่เหล็กทำให้ในตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยได้มาเข้าเรื่องของ magnetic field หรือสนามแม่เหล็กกันแล้ว ซึ่งหลังจากที่ Second Coming เนี่ยได้แม่เหล็กมาเขาเนี่ยก็ได้ไปเจอกับ magnetic flux ซึ่งเจ้านี่มันก็คือจำนวนของเส้นแม่เหล็กหรือแรงที่แม่เหล็กเนี่ยสามารถพุ่งจากขั้วหนึ่งไปอีกขั้วหนึ่งได้ ซึ่งด้วยความที่ตอนนั้นเนี่ย Second Coming เนี่ยเขายังมีแม่เหล็กอยู่ มันเนี่ยก็ได้ทำให้ Second Coming เนี่ยสามารถเร่งความเร็วของยานตัวเองได้อีกครั้งหนึ่ง ซึ่ง Second Coming เนี่ยก็เร็วมากๆจนมันเนี่ยเกิดปฏิกิริยา time dilation ขึ้นมา ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อวัตถุต่างๆเนี่ยเคลื่อนที่ด้วยความเร็วมากๆ มันเนี่ยจะทำให้เวลารอบข้างของวัตถุนั้นๆเนี่ยช้ากว่าปกติ แต่มันเนี่ยก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมเมื่อตอนที่วัตถุเนี่ยอยู่นิ่งๆ ซึ่งวัตถุในที่นี้เนี่ยก็คือ The Second Coming นั่นเอง ซึ่งในตอนนี้เนี่ยทางด้านของ The Second Coming เนี่ยก็กำลังมุ่งหน้าไปที่ควาซ่า ซึ่งตัว Second Coming เนี่ยก็กำลังออกมาจาก Spiral Galaxy ซึ่งหลังจากที่ Second Coming เนี่ยเข้าไปใน quasar เขาเนี่ยก็ได้เจอกับ black hole ซึ่งต่อมา Second Coming เนี่ยก็ได้ไปเจอกับภาวะเอกฐานหรือ singularity หรือก็คือบริเวณที่มีความหนาแน่นของอนันต์เป็นศูนย์กลาง ซึ่งจู่ๆเนี่ยก็ได้มีแอปเปิลจากที่ไหนก็ไม่รู้พุ่งมาใส่หัวเขาแล้วก็กลับเข้าไปในนั้น ซึ่ง Second Coming เนี่ยก็สงสัยว่านั่นเนี่ยอาจจะเป็นทางออกของเขาก็ได้ Second Coming เนี่ยลังเลเล็กน้อยก่อนที่เขาเนี่ยจะตัดสินใจเข้าไปข้างใน ซึ่งเมื่อเขามาถึงเนี่ยเขาเนี่ยก็ได้เจอกับแอปเปิลลูกนั้น แต่ทันใดนั้นเอง Second Coming เนี่ยก็ถูกถีบส่งออกมาจากยาน ตัวของ Second Coming เนี่ยก็ได้เกิดเหตุการณ์ spaghettiflation ขึ้น ซึ่งก็แน่นอนว่าถ้าเกิดเราเข้ามาถึงจุดศูนย์กลางหรือ singularity เนี่ย ตัวของเราเนี่ยก็จะถูกบีบอัดและถูกยืดคล้ายๆกับเส้นสปาเกตตี้ ซึ่งในจุดนี้เนี่ยทางด้านของตัวแอปเปิลที่ Second Coming เนี่ยได้พามาด้วย ตัวมันเนี่ยก็ได้ทำการขยายใหญ่ขึ้นจนทำให้ Second Coming เนี่ยไปอยู่ในระดับเซลล์ ซึ่ง Second Coming เนี่ยก็ผ่านเซลล์นู้นผ่านเซลล์นี้กลายเป็น ดี เอ็น เอ กลายเป็นระดับอะตอมนิวเคลียสไปเรื่อยๆจนสุดท้ายแล้วตัวของ Second Coming เนี่ยก็ได้ทะลุมาเจอกับ The Second Coming อีกคนหนึ่ง ซึ่ง The Second Coming คนนี้เนี่ยคือ The Second Coming จากอนาคตที่ผ่านเหตุการณ์ที่ Second Coming ปัจจุบันของเราเนี่ยได้ผ่านมันมาแล้วใน episode นี้นั่นเอง โดย Second Coming คนนี้เนี่ยเขาเนี่ยเป็นคนอธิบาย ว่าเหตุการณ์ที่มีเชือกหรือมีอะไรต่างๆมาให้ Second Coming ก่อนหน้านี้เนี่ยก็มาจากฝีมือของเขานั่นแหละ ซึ่งในตอนนี้ด้านหน้าของ Second Coming ทั้งสองคนเนี่ยก็คือทางออก The Second Coming ในอนาคตหรือคนที่ไม่ได้ใส่หมวกเนี่ยซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาเนี่ยก็พร้อมที่จะออกมาจากที่นี่แล้วรวมถึง Second Coming จากอนาคตเนี่ยก็ได้บอกให้ Second Coming ในปัจจุบันของเราเนี่ยคอยช่วยเหลือ Second Coming คนอื่นที่กำลังจะมาต่อด้วย ซึ่งเมื่อตัวของ Second Coming ในปัจจุบันสามารถทำสำเร็จได้แล้วเขาเนี่ยก็จะได้ออกไปนั่นเอง แล้วก็เป็นอันว่าจบ Animation ปะทะ Physics ก็จบไปแล้วนะสำหรับ Animation ปะทะ Physics ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยถ้าเกิดผมพูดอะไรผิดไปก็สามารถแจ้งกันที่กล่องคอมเมนต์ได้นะมันก็อย่างที่บอกไปนะว่าผมเนี่ยไม่เคยเรียนฟิสิกส์มาก่อนเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคลิปนี้ผมพูดอะไรกากๆเกี่ยวกับฟิสิกส์เนี่ยก็ขออภัยด้วยนะอย่าโกรธผมเลยเอาล่ะก็สมควรแก่เวลาแล้วนะก็สำหรับวันนี้เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม